ฝึกให้มัน ถ้าทำลายกล่องดวงใจได้แล้วเนี่ย มันก็จะ เราก็จะสบายใช่ไหม มันก็สบาย นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ พวกเราเองนี่ก็โอ้ถามว่าทุกวันนี้พ่อครูเนี่ย พ่อครู บอกเราสอนเราเนี่ยใช่ไหม เราจับประเด็นได้ไหม มันถูกไหมที่ว่าเราจะปฏิบัติแล้วมันจะพัฒนาขึ้นมา ท่านบอกว่า อย่างบางคนก็ก็อ้างเหมือนกันนะบอกว่าทำตามพ่อครูนี่แหละใช่ไหม ทำตามพ่อครูนี่ดีไหม โอ้ดีนะ ทำให้ได้ทุกอย่างนะ หรือว่าเราเลือกเอาบางอย่าง ใช่ไหม อย่างพ่อครูบอกโอ้พ่อครูไม่ฉีดวัคซีนหรอก บางคนก็โอ้ไม่ฉีดเหมือนกัน ไม่ฉีดวัคซีนเหมือนพ่อครูเลยนะแต่ตอนนี้พ่อครูฉีดหรือยัง ฉีดแล้วแล้วตัวเองฉีดตามหรือยัง อันนี้ต้องดูกัน <laughs> ใช่ไหม ฉีดตามหรือยังก็เอ้าเปลี่ยนได้นะได้บอกว่าทำตามพ่อครูนะ พ่อครูบอกว่า พ่อครูบอกว่าหมู่นี่ดีไหม โอ้ดีนะเพราะว่าหมู่นี่เป็นคนฉลาดพ่อครูก็อยู่ด้วย เอาตามหมู่สิ อย่ายึดความคิดของตัวเองอย่ายึดทิฏฐิของตัวเอง เป็นไงล่ะยึดอยู่ไหมล่ะ เนี่ย <laughs> ใช่ไหม จะบอกว่ามันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละอย่าเพิ่งละเลยตอนเนี้ย ใช่ไหม อย่าเพิ่งละเลยเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรหรอกยังไม่ต้องละ อันเนี้ยถ้าเป็นอย่างนี้เป็นเครื่องผูกยังไง โอ้เป็นเครื่องผูกที่มีกำลังนะเนี่ย แม้แต่เล็กๆน้อยๆเนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็ต้องดูใช่ไหมว่า พ่อครูบอกว่าให้พวกเรา ทุกวันนี้ก็คือให้พยายามทำตามหมู่ใช่ไหม ให้ยอมหมู่ทำตามหมู่ อย่ายึดทิฏฐิของตัวเอง นี่แหละท่านสอนอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นไงล่ะทุกวันนี้เราได้ทำตามหรือยัง ใช่ไหมอันนี้ก็คือ เรียกว่าเราก็ต้องมา ตามหานะมากำหนดรู้ให้ได้ว่า กล่องดวงใจของเรานี่คืออะไร ถ้าเรากำหนดรู้ตัวนี้ได้นะ เราก็ จะมีการพัฒนาการกำหนดละรู้นี้ได้เราก็ต้อง อาศัย ศีลนะในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นก็เลยจะจบตรงที่ว่า เพลงดอก